สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน V1 จ้า พบพ้อกันในช่วงเที่ยงเที่ยงพี่น้อง อากาศยังฮ้อนโดดแดดแดดแดอยู่พี่น้องเอ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้อง ดูแลสุขภาพเด้อค่ะเด้อเดินทางไปไสมาไส ขาดบ่ได้ก็คือดื่มน้ำเยอะๆจ้า กินน้ำหลายๆเด้อค่ะบ่ต้องกินน้ำเย็นเด้อค่ะ มันจะกินได้น้อย กินน้ำธรรมดาเฮานี่แหละค่ะ ที่บ่แช่เย็นจ้ะปกติสาวบ้านนาจะกินน้ำเยอะๆค่ะ เพราะว่าอากาศมันร้อนร่างกายต้องการน้ำเด้อพี่น้อง คลิปนี้สาวบ้านนามีตัวเลขมาฝากมาตอนจากอ้อหนุ่มเมืองยศจ้ะอ้อหนุ่มเมืองยศเพิ่นได้ส่งตัวเลขมาฝากมาตอนเด้อสาวบ้านนาก็เพิ่งได้เอามาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟัง เพิ่นบ่ว่างจ้ะแต่เพิ่นได้ส่งตัวเลขมาเว้าสู่ฟังอยู่ ทักไปเพิ่นก็เงียบเงียบแต่ว่าเพิ่นได้ตัวเลขมาฝากมาตอนก็คือเลขวิ่งเด้อ ผู้ใดยังมักเลขวิ่งอหนุ่มเมืองยศงวดวังหันหลุดจ้ามาตามติดงวดใหม่เด้อบนเป็นบนลางเป็นลางงวดนี้เพิ่นให้มาแบบนี้สาวบ้านนาก็เลยหยิบยกมาเว้าสู่แบบนี้เด้อจ้ะเพิ่นให้มาในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก วิ่งบนเก้ากับสี่เด้อจ้า วิ่งล่างห้ากับเก้าเด้อ งวดนี้เก้าจังไดคือมาแฮงแท้จ้ะสำนักใดก็ว่าเก้าก็ว่าเก้าจ้ะเก้ามาหลายสำนักชนกันหลายสำนักเด้อค่ะสำหรับเลขเก้านี่จ้ะ นั่นล่ะค่ะผู้มักผู้ใดมักตัวใดก็ ซ้อมพิจารณาเบิ่งค่ะแต่ว่าอหนุ่มเมืองยศงวดนี้เพิ่นคือบ่จับให้นอค่ะจับคู่ให้บ่นอค่ะแต่สาวบ้านนาจะทักเพิ่นไปอีกอยู่อีกอยู่เที่ยนึงจ้ะว่าสิมีตัวเลขจับคู่บ่เพิ่นปล่อยแค่เลขวิ่งมาให้เด้อค่ะ สำหรับสายวิ่งกะจอบซ้อมเบิ่งค่ะ หรือผู้ใดมีสูตรหวยคำนวณแม่นๆ หรือว่าเลขความฝันแม่นๆหรือว่าเลขมีที่มาก็สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ มาเว้าสู่กันมาฝากมาตอนให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี เพิ่นไปพิจารณาจอบซ้อมเด้อค่ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอสาวบ้านนากะย้ำคือเก่าเด้อเป็นแค่สูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาค่ะเป็นแค่แนวทางเอามาฝากมาตอน ว่าให้มีแนวทางนำไปพิจารณาเบิ่งว่าสำนักใดเดินดีเนาะพี่น้อง ทุกอย่างแล้วก็อยู่ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละบุคคลสาวบ้านนาก็ยังย้ำเหมือนเดิมเนาะค่ะ ผู้ใดอยากเดินทางมาในพิธีมื้ออื่นเด้อค่ะวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณโนทั้งหลวงพี่มิเซนเพิ่นบอกว่ามีสวดพันยับจำจาถ้าปวดสวดพานยักษ์อยากให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี เดินเขาหังเข้ามาร่วมเด้อเป็นพิธีที่สวดที่ ยากค่ะที่ได้สวดพันยักษ์กะผู้ใดที่เคาะบ่ดีผู้ใดค้าขายบ่ดีก็จะดีขึ้นค่ะในความเชื่อเนาะค่ะเนาะเดินทางมาได้นะที่วัดสุพลสัทธารามบ้านโนนสูงตำบลบ้านแพ อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์จ้าสามารถเดินทางมาร่วมในพิธี อ่าบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณโนปรางประทานพรจ้าณวัดหลวงพี่มีเส้นเด้อค่ะ เอาค่ะสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขจากอหนุ่มเมืองยศอีกเทียหนึ่งเด้อค่ะในงวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิ่งบนเก้ากับสี่จ้า วิ่งล่างหากับเก้าจ้า พิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับสายวิ่ง อย่าพลาดเป็นเด็ดขาดจ้า คลิปนี้ผู้ใดมักอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กิ้งๆ เป็นกำลังใจให้น้ำจ้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ